Ce soir, devant qui frappe à ma porte, me parle des âmes mortes, devant la
อ้าวฮัลโหล สวัสดีค่ะ แหม มาเรียวจังอยู่
บ้านน่ารักมาก
ขอบคุณมากเลย ตายแล้วมากำลังหมักพอดี
อืมวันนี้หนูจะได้ทำอะไรคะ
ต้อง จะได้ทานเทปันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นขอสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ lovetaurant ค่ะ แล้ววันนี้สาวสวยของเราเป็นแขกรับเชิญคือน้องโดนัทนั่นเองแด ค่ะวันนี้มาทำเทปันยากิให้ทาน
พี่อ๋อมโทรไปหนูบอกพี่อ๋อมอย่างแรกเลยว่า
ไม่เป็นค่ะ
หนูทำกับข้าวไม่เป็นนะ
พี่อ๋อมโดนทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ พี่อ๋อมอะไรเงี้ย เราหมักไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ทำเลิศมาถึงก็ใช้ให้น้องหมักเลยอะค่ะ
อืม
เป็นพี่ที่แสนดี <laughs> แต่วันนี้เดี๋ยวพี่จะทำน้ำจิ้มเป็นใส่ไวตามิลเหมือนเดิมของเรา
ค่ะ
แต่ก่อนอื่น เสิร์ฟก่อนแล้วกันเนาะ
เออ หนูใส่พริก
ให้น้องโดนัทกินรสอะไรดีอะ รส original แล้วกัน <laughs> เสิร์ฟค่ะ
คุณค่ะ
เสิร์ฟไวตามิล บ้านเราเสิร์ฟไวตามิล ล่าสุดนี้ละคร
ค่ะ
ร่ายริษยาดังมาก
ค่ะ
แล้วแบบเล่นไลน์ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้โห ชอบมากเลยอ่ะ พี่ดูติดตามตลอดเวลาวันไหนกลับบ้านไม่ทันนี้โมโหมาก อ๋อ
เพราะว่าอืมคนดูก็จะบอกว่าสนุกเวลาที่ผู้หญิงสามคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบ
สนุก อืม
แต่ตอน สำหรับหนูรู้สึกว่ามันยากมากอ่ะเพราะหนูไม่เคยเล่นร้ายมาก่อนแล้วแบบ
อืม
ไม่รู้จะทำหน้ายังไงเวลาที่
ที่ร้ายเออ
ทำหน้าร้ายอานาก็จะบอกว่ามันเป็นคนดีไปอะไรเงี้ย
เออ ใช่ไหม ดีค่ะ แล้วอย่างอื่นอยากจะทำอะไรอีกไหมเนาะในวงการ
อยากทำรายการค่ะ
แหม อะไร
วันนี้ก็เลยจะมา
ดูแลดู
แอบดูนิดนึงว่าเขา
<laughs> โอ้ย
เขาทำอะไรกันบ้างทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เก่งมาก เก่งมากค่ะนักเรียน
อืม
อันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ ไวตามิล low sugar ไปใน น้ำจิ้มของเรา นะคะ ระหว่างเล่นบทแบบว่านางเอกอ่ะเป็นคนดีกับเป็นบทลายๆชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เล่นไลน์มันก็สนุกนะคะแต่ความที่เราไม่เคยเล่นเนี่ยแรกๆมันเลยต้องแบบปรับตัวแล้วรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าเวลาเล่นเป็นคนดีมากๆมันก็อึดอัดพี่อ๋อมเป็นไหม
เป็นบางทีแบบดีแล้วแบบโดนกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะแบบมันอึดอัดตอนหนูเล่นรังนกคือหนูเป็นคนดีมากจนหนูแบบว่า
มันไม่ใช่
ทำ <laughs> คนอะไรจะดีได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออเล่นไลน์แล้วสนุก
มันได้ปลดปล่อยอารมณ์เนาะ
ใช่ค่ะ แต่เรื่องนี้หนูเล่นไลน์แล้วแพ้อะ
แพ้คือ
คือพี่เบนเขาจะร้ายกว่าหนู
อ๋อเอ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 อไม่
<laughs> หนูจะเป็นแนวแบบ ร้ายแล้วไม่เคยชนะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่แบบไลฟ์คนละแบบไง
ค่ะ
ไลฟ์คนละแบบ อันนี้ใส่ไวตามิลลงไปหนึ่งกล่องเลย ไม่หวาน low sugar เจอ แล้ววางแผนในอนาคตเนี่ยยังไงคะ
ก็
ในวงการบันเทิง
ถ้าในวงการหนูอยากทำเบื้องหลังนะคะตอนนี้รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ไปทำ production house ที่หนึ่งเป็นบริษัทเล็กๆนะคะ
อืม
แล้วพอดี รายการ รายการหยุดไปหนูก็เลยออกเพราะว่าไม่มีอะไรให้หนูทำ
ไปเป็นพนักงานประจำเลยเหรอ
ใช่ค่ะไปทำครีเอทีฟกับ
อ๋อ
เอ อี อะค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
พอ ไปทำแล้วมันสนุกก็เลยเอออยากทำเป็นของตัวเองนะคะ
นี่
เรียบร้อย
หม้อนึ่งของเราเป็นหัวมะลายนะคะ <laughs> มีคนแถวนี้ฝากถาม
ว่า
ว่า ทำไมโดนัทถึงเป็นรู
เพราะว่าสมัยก่อนนะคะโดนัทเป็น เป็นขนมที่ไม่มีรูทีนี้เวลาทอดบางทีมันไม่สุก
อืม อ๋อ
คนแรกเนี่ยโดนัทจำไม่ได้ว่าเป็นชาติฝรั่งเศสหรือคนจีนเขาใช้ตะเกียบทอดนะคะแล้วเขาก็เอาตะเกียบจิ้มเข้าไป
อืม
พลาดจิ้มไปโดนปุ๊บ มันสุกทั่วอันตั้งแต่ตอนนั้นมาโดนัทก็เลยมีรู
อ๋อ ไอรู
ใช่ค่ะ
คนแถวนี้เขาฝากถาม
เป็นเป็นคำถามที่หนูต้องไปค้นหาคำตอบจริงๆค่ะแล้วชื่อโดนัทก็มาจากดันกินโดนัทสาขาสยามสแควร์ค่ะ
<laughs> ต้องตอบตลอ ด จริงเหรอ
เป็นสาขาแรกของเมืองไทยแล้วตอนที่คุณแม่ท้องเนี่ยน้าชายเรียนที่กรุงเทพแล้วโดนัทอยู่พิษณุโลกอะค่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็จะซื้อกลับไปฝากคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่จะชอบทานมากก็เลยชื่อโดนัท
อ๋อ
คนก็จะชอบถามหนูก็เลยต้องต้อง
ก็ต้องอธิบายเห็นไหมก็ต้องเตรียมคำตอบให้ให้ให้ทุกคน
ใช่ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้โดนัทก็ไม่มีรูแล้วนะคะ
แล้ว เนาะบางบางอันก็มีเป็นแบบมีไส้แทน
ก็มีบางอันใช่ ใช่ค่ะ ปกติพี่อ๋อมชอบทำกับถูกไหมคะ
ถูกค่ะเลิศ
ชอบทำกับข้าวไหมคะ
ปกติแต่ก่อนนะไม่ชอบทำแต่พอตั้งแต่แบบ
ทำรายการ
มีคนรู้ใจคนนี้อ่าก็เลยชอบทำเพราะว่า
อ๋อ
เขาทำอาหารอร่อยแล้วเขาก็สอนเรา ให้เราทำแล้วเราก็แบบว่าเออรู้สึกว่าเออการทำอาหารไม่ใช่เป็นเรื่องยากแล้วก็เหมือนกับพอทำแล้วเราก็ช่วยให้เราแบบ
อืม
เหมือนมีสมาธิอะเนาะการทำอาหารสนุกด้วย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครกินแล้วอร่อยแล้วก็เอ้ยภูมิใจ
เราจะมีความสุข
เออ แล้วน้องนันว่าการทำอาหารเนี่ยนะคะจำเป็นไหมสำหรับผู้หญิงอย่างเรา
จำเป็นมากนะคะ
หรอ
ช่วงนี้หนูก็พยายาม
พยายามอยู่
พยายามที่จะหัดเรียนรู้มันอยู่เพราะหนูคิดว่ามัน อย่างที่หยองบอกพอเวลาเราทำอะไรแล้วอร่อยอ่ะ
อ่า
คนชมเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยเออดีใจ
มันเหมือนอย่างนี้
แล้วน้องโดนัทในตัวจริงเนี่ยเป็นคนยังไงอะเป็นคนสนุกสนานไหม
ปกติแล้วอืม
หรือเงียบ
หนูเป็นคนชอบอยู่คนเดียวอะค่ะ
ๆอย่ามายุ่งกับฉันอย่างเงี้ย
ไม่อยู่ <laughs> ใช่อยู่บ้านอ่านหนังสือเล่นกีฬาก็ต้องเล่นกีฬาที่ทำคนเดียวเพราะว่า
โยคะไง
เพราะว่าเล่นกีฬาที่เป็นคู่แล้วไม่ work คือหนูเป็นคนที่แบบอ่อนมากด้านกีฬาทุกประเภท
อืม
ก็เลยพยายามหากิจกรรมที่ทำคนเดียวว่ายน้ำเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ๋อก็คือเป็นคนแบบว่าเหมือนกับมีโลกส่วนตัวว่างั้นเถอะ
ชอบอยู่เงียบๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานแล้วเจอคนเยอะตลอดเวลาบางทีพอพอเราได้เป็นตัวเองเนี่ยเรารู้สึกเอ้ยฉันขออยู่เงียบๆนิ่งๆดีกว่า
อืม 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 โอ้ย
อืม
มันใกล้แล้วล่ะค่ะเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปปั่น
ค่ะ ค่ะ
ปั่นเสร็จก็เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปทานกัน เดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกับน้องโดนัทแบบเต็มๆเนาะรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ดีเลยค่ะหิวพอดีเลยค่ะ ค่ะ
La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs.